รอบวันทันข่าว สพฐ สพฐ รับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ ดร.พัฒนาพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนางสาวสุทธิชารัตน์คำสองศรีพัฒนนท์ผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสยามประสิทธิสิริกุล ประธานกลุ่มสนับสนุนธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล นายศิวดลอ่อนมณี ผู้บริหารสายงานบริหารการบริการและปฏิบัติการระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมหนึ่งอาคารสพฐสี่ชั้นสอง ดร.พัฒนาพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ที่เล็งเห็นความสำคัญในการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการเรียนการสอน ด้วยการบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนทั้งสิ้น สองร้อย เครื่อง ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง และเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน หนึ่งร้อย เครื่องเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความขาดแคลนเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และศึกษาข้อมูลในการเรียนการสอนยุคดิจิทัลต่อไป ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ